Welcome to five G World.
ขอต้อนรับสู่เมืองอัจฉริยะ
ความเร็วอัจฉริยะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว True ห้า จี พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายและบริการสุดพิเศษจากเรา
ประสบการณ์อัจฉริยะ การเกษตรอัจฉริยะ ปศุสัตว์อัจฉริยะ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะบนเครือข่ายอัจฉริยะที่ดีที่สุดจาก True
こんにちは、私はシャプラングです。よろしく。การศึกษาอัจฉริยะ
ครบกว่า แรงกว่า ครอบคลุมกว่าจาก True ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก ใช้ได้แล้วครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะ ชีวิตทรู ห้าจี
อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา